มีใครบางคนบังคับไม่รู้ไม่ได้บังคับหรอกครับแต่ว่าบังคับทางอ้อม ซื้อมาครับแล้วก็ทำเป็นบังลืม ผมก็ต้อง ได้หาต้นเขาเลยครับ ทำยากขั้นตอนนี้นะครับ ขั้นตอนหมุนตรงนี้จะยากนะ ใช้กับ พี่ชนกัน พี่ชนกันนะครับทำยากนะครับ อ๋อครับเดี๋ยวจะหมุนขึ้นไปอยู่ครับ ตอนนี้เราลงด้านล่างก่อนครับเอาด้านล่างให้แน่นก่อน เราจะให้แน่นด้านล่างแล้วดันขึ้นไปด้านบนครับ แล้วกล้องเรา มาชี้ให้นะครับจริงๆแล้วก็เราคือเอาจากด้านล่างมาก่อนครับ เราจะเอาขึ้นด้านบนครับ แล้วจะกดด้านบนครับ กดต้นกิ่งพันเข้าหากัน นะครับแล้วเราก็หมุนให้แน่นๆนะครับ เนี่ยตอนนี้จะแน่นนี่ครับวิธีการครับ แล้วก็ดึง พลาสติกให้ตึงๆหน่อย นะครับ พอดีครับ มาแล้วครับ พระเอกของเราบูท7เรียบร้อย